เฮ้ย นี่ตัวอะไรวะ <laughs> หายไปไวเกิน โอเค สวัสดีครับกลับมาพบกับผม Bankgarmo เกม caster วันนี้จะมาเล่น mod ที่หลายท่านพูดถึงเหลือเกินว่ามันยากอย่างงู้นอย่างนี้ mod Tricky รู้ว่ามันยากแต่ก็จะขอลองดูเพราะว่าเลี่ยงมานานแล้วนะ ตั้งแต่รู้ว่ามันยากก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นแต่มันช่วยไม่ได้ก็ต้องลองเล่นดูเพราะว่าผมก็อยากจะเล่นให้ครบทุก mod เอาจริงๆ mod เกมนี้ยังมีอีกเยอะแต่ว่าไม่ต้องเสียเวลามาเจอกันเลยดีกว่า Tricky Let's go baby อย่าได้กลัว พอแล้วมา <laughs> สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Friday Night Funkin' อีกเช่นเคยผมนะเมื่อกี้ตอนเปิด intro มาไม่รู้ตัวอะไรโผล่มาด้วย <laughs> โผล่มาแป๊บหนึ่งแล้วก็เข้าหน้า intro แฟนสาวเราเหมือนเดิมผมนะ ก็อย่างผมบอกไปวันนี้จะมาดวล Tricky ผมนะที่หลายท่านบอกว่ายากอย่างงู้นอย่างนี้ ผมพยายามเลี่ยงหลายทีวันนี้จะไม่เลี่ยงแล้วผมจะมาเจอกับมันไหวก็ไหวไม่ไหวก็ easy <laughs> เอาอะไรมากอยู่ week สุดท้ายใช่ไหม week clown ครับผมนะ ชื่อคือ Circus Clown ครับผมนะตัวตลกแห่งสวนละครสัตว์ ชื่อเพลง Improbable Outset และก็ Madness ผมนะไอเพลง Madness นี่แม่งยากแน่ๆแค่ชื่อแม่งก็ mad แล้ว <laughs> นะแต่มีแค่2เพลงเหรอ แล้วก็เดี๋ยวนะ มุมซ้ายบนเห็นปะ คะแนนมาจากไหนวะผมยังไม่เคยเล่นเลย <laughs> นี่น่าจะเป็นคะแนนของคนที่สร้าง mod นี้ผมนะที่ผมโหลดมาเนี่ยเป็นเจ้าของคนสร้างที่เขาเล่นแล้วเขาก็เปิดให้โหลดแต่สกอร์เขายังอยู่ บ่งบอกว่าคนสร้าง mod นี้แม่งโคตรน่ากลัวมันเล่นผ่านด้วย <laughs> นะโอเคมา Tricky อย่าโหดมาก กูกลัวแล้ว Let's go ประมาณไหน ที่ไหนสักแห่งในเนวาดา โอเค โอ้ เย้ โผล่มาจากไหนวะเนี่ย <laughs> อ้าวสั่นสั่นสั่นอ้าวสั่นสั่นเป็นไรลูกชักกระตุกเอ้ยโหหน้าแฟนหนุ่มเมื่อกี้กลัวอยู่เนี่ย แล้วร้องเลยนะว่าไปมันใส่หน้ากากคล้ายเจสันวอฮีเลยจะว่าไป จะสั่นอีกนานไหมเนี่ย ทำอะไรก็ทำ holy shit เดี๋ยวไม่เล่นมาสักแป๊บหนึ่ง <laughs> ปรับตัวไม่ทัน มันเร็วแต่ว่าโน้ตไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ตัวเบลอ โอเคโปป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 มันโน้ตไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ว่า speed ทำผมลั่นโอเคเดี๋ยว ต้องรวบรวมพลังก่อน เบลออยู่เดี๋ยวผมต้องขอฝึกฝีมืออีกแป๊บหนึ่งมันยังไม่เข้ามือ คือตอนนี้ผมเบลออยู่เล่นไปสักพักน่าจะเข้ามือมากขึ้น มา จะมี intro ทุกรอบเลยไงเนี่ย รู้แล้วโอ้โหแล้วมันต้องสั่นทุกครั้งที่ตัวเล่นใหม่ใช่ไหมเนี่ย ไม่ต้องสั่นแล้วจะมาก็มาเร็วโอเคไม่ต้องสั่นแล้วก็สั่นอยู่นั่นแหละจะมาก็มา ถ้าตู้แพ้ตู้มันต้องมานั่งดูมันสั่นตลอดเวลาใช่ไหมเนี่ย มา let's go come on yeah เอายัง โอเค เติร์ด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  เก๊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 โอ้โหโอเค ปะปะเปเก๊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  ฟากปะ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 โอ้ยดูความรัวดู ตายทีไป เป็น normal นี่เพลงแรกและตั้งแต่แรกๆผมว่าฝีมือผมยังไม่ถึงครับผมนะขออภัยที่ตุกาก ผมรู้สึกเลยว่าผมไม่ไหว ต้องมานั่งดูแม่งชักกระตุกทุกรอบที่แพ้ อาจต้อง normal ความเร็วมันเร็วเกิน <laughs> ผมตั้งตัวไม่ทัน โน้ตมันไม่ได้ยากขนาดนั้นถ้ามันมาช้ากว่านี้ พอจะพอกดได้แต่ว่าความเร็วมันแบบมันกดดัน ฉีด มา ปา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 แล้วนี่เพิ่งจะเพลงแรกด้วยนะถ้าความเร็วแบบนี้ในเพลงที่2ด้วยผมจะรอดได้ไงเนี่ย โอ้ย เขียวเอ้ย มา ปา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  มันหลัวเกินมา ปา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 โอ้เออเออ ปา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  ตุเผลอมันนิ้วลั่นกดปุ่มผิดตลอดเวลาเลยโว้ยตืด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  โอ้ยทำไมคะแนนไม่ขึ้นเลยวะกดได้ตั้งเยอะเมื่อกี้ ทำไมยังจะตายอยู่ ยังไม่ขึ้นอีกอะ จะกดได้ตั้งเยอะขึ้นให้กูหน่อยจะตายแล้วเนี่ย แต่ผมมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดผมชินกับความเร็วมันอีกสักนิดหนึ่งถ้าเล่นไปสักพักน่าจะชินกับความเร็วอยู่บ้างเริ่มจะพอไหวอะไรเงี้ย ขออีกรอบหนึ่ง <laughs> ผมรู้สึกว่าถ้าผมชินกับความเร็วมันอาจจะพอไหวตอนนี้คือไม่ชินกับความเร็วเพลง มันเพลงที่เริ่มมาได้เร็วไปแต่ต้นๆของที่ผมเคยเล่นมาทั้งหมด แต่ถ้าผมชินกับความเร็วมันตัวโน้ตมันก็อาจจะไม่ขนาดนั้น มั้ง <laughs> ตอนนี้ที่ลนคือความเร็วมันทำให้ผมลน ถ้าตัวชินกับความเร็ว จะสั่นอยู่นั่นแหละอ้าวสั่นสั่นนี่จะว่าไปนี่มันตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> เจสันก็ไม่ใช่ตัวตลกก็ไม่เชิงชื่อมันคือตัวตลกแต่ว่ามันใส่หน้ากากเจสัน ชุดอะไรของมันก็ไม่รู้เหมือนกันแฟนสาวเราไม่สนใจอะไรเลย <laughs> นั่งดีด้าไปวัน <laughs> ตอนนี้มาแรง Let's go ทำให้ดีไว้ก่อน เนี่ยเริ่มชินกับความเร็วแล้ว แต่ตรงนี้ยังไงมันก็รัวเกิน Let's go ล็อกมากนะเองเนี่ย ปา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 แบบปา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  โอเคเฮ้ยอาจจะได้เนี่ยทำเล่นไปเริ่มชินแล้วไง ปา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  มาตู้เนี่ยจังหวะตู้นี่ผมจะลั่นมาก อย่าเบลอสิว่ากำลังมาดีเลยแล้วก็อยู่ก็เริ่มเบลอซะงั้น ตอนแรกมาดีอยู่แล้วทำไม ผมเริ่ม พอประมาณแล้วเริ่มลนเลยทีนี้ นิ้วกลางด้านซ้ายไม่ค่อยจะกดปุ่มด้านซ้ายเลยตัวไปทางซ้ายนี่คือปล่อยหลุดไปเยอะมากรอบสุดท้ายของระดับ5แล้ว <laughs> ถ้าประมาณนี้ยังโอเคผมว่า normal ผมน่าจะพอไหว <laughs> แต่แหมกำลังเริ่มชินขึ้นเรื่อยๆฮะเริ่มซ้อมมือมันเริ่มจะชินเริ่มจะคุ้นชินขึ้นเรื่อยๆมันไม่ได้เกินความสามารถขนาดนั้นนะผมเนี่ยแค่ความเร็วมันกดดันแต่ว่าตัวโน้ตอะมันไหวเนี่ย ถ้าชินแล้วเนี่ยไหวอยู่ ปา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  ปาโปเรปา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 อ่า Let's go ปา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  เนี่ยตรงรัวๆเนี่ยชอบปล่อยหลุดกดไม่ค่อยครบเท่าไหร่ปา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  โอ้ยกดพลาดในจุดที่ไม่ควรจะพลาดนะ ปาปอบเนี่ยมือตุลั่นอย่างเงี้ย อย่าพลาดจุดที่มันไม่ควรจะพลาดได้ไหมฟ้า ไม่น่ารอดผม โอเค retry fuck no normal ไป คือผมฝึกได้แต่ว่ามันคงจะใช้เวลาสักพัก normal เลยก็ได้ไหม จริงๆนะถ้าเกิดว่าผมเล่นบ่อยๆ เหมือนกับเพลงแม่ฉันแพ้ไปบ่อยๆเล่นไปบ่อยๆจะเริ่มชินมันจะเริ่มมา แต่ลอง normal ก่อนไหม ก็ต้องมาดูว่านี่สั่นทุกครั้งเนี่ย <laughs> รู้แล้วมึงสั่นเป็นโรคชักกระตุกจะมาก็มา let's go ดูว่า normal มันจะ drop ไปมากน้อยแค่ไหนผมนะ ลดความเร็วลงได้ไหม มันลดความเร็วลงแล้วท่านี้น่าจะพอไหวโอ้ทำบ้าอยู่ตัวนี้ <laughs> ดูพลาดทำไมเนี่ย ใช่พอเป็น normal ปุ๊บความเร็วลดลงครับผมนะอยู่จังหวะที่ผมน่าจะไหวแล้ว มันไม่ค่อยกดดันด้วยความเร็วมากเท่ากับเมื่อกี้ สบายเลยที <laughs> เวรกรรม แค่เปลี่ยนความเร็วผมนะเกมก็เปลี่ยนไปตัวโน้ตผมว่าคล้ายๆอันเดิมแหละจะน้อยกว่านิดนึงแต่ว่า ผมว่าความเร็วเพลงมันก็ประมาณนี้ก็โอเค ไม่กลัวรัวแล้วมารัวก็มา ยิงเพลงมันก็แอบมัน เริ่มจะเบลอเริ่มจะเบลอ อย่าเบลอสิเฮ้ยเบลอไปหน่อย <laughs> ป้าปั๊บป้าดาป้า ตัวโน้ตมันก็สนุกอยู่นะการมาของตัวโน้ตเนี่ย ป้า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  normal นี่คือสบายไปเลยเค ความยากคือแบบจ้ำลงมามากผมเนี่ย แต่ต้องมาดูเพลงนี้โอ้แม่งถอดหน้ากากโอ้โหก็ว่าทำไมมันใส่หน้ากากใส่เหมือนเดิมได้ไหม นี่ตัวตลกหรือเอเลี่ยนเนี่ย <laughs> หน้ากากไปไหนใส่เหมือนเดิม โอ้ let's go ได้อยู่นะพอไหว ถ้าไม่ล้นน่ะ แต่ฮาร์ดนี่น่าจะไม่ไหวดูแล้ว <laughs> โอ้มันงงกับการลูกเล่นสลับลูกศรไปมาแต่ผมไหว มันสับสนตรงลูกเล่นการสลับไปสับนิ้วไปมา แต่ใช่ว่าจะไม่ไหว let's go อยู่แม่ง <laughs> ใส่หน้ากากเหมือนเดิมเถอะแฟนเรานี่ก็ไม่กลัวไม่อะไรเลยอยู่ใกล้ๆมันแล้วมันกัดหัวเอาด้วย <laughs> นั่งอยู่ข้างๆไม่กลัวเลยเนาะ Let's go Let's go ลูกศรมันหนุกอยู่ หนุกนะถ้าคล่องนี้น่าจะเล่นหนุกอยู่เพลงนี้ แต่ hard ไม่น่าไหว <laughs> ย้ำอีกที เฮ้ยมึงมันอยู่นะ Let's go อุ้ย Let's go ว้ามีสครีมโมด้วย แมงวากเค Tricky แมงวากโอ้กูเห็นอะไรแวบๆเมื่อกี้กูเห็นอะไรแวบๆตอนท้ายกดพร้อมกันใช่ไหมมึงชีด เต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 อ้าวไม่มีเหรอไอ้ทุกคนนึกว่าต้องกดแหมตกใจหมดหาย วาก บีบอวากแบบบีบอตัวเองบอก เห็นแม่งกดทุกอันนี้ผมตกใจหมดเคนึกว่าผมต้องกดด้วยถ้าแบบ hard อาจต้องกดด้วยรู้สึก <laughs> เมื่อกี้อะไรวะเนี่ยเมื่อกี้โน้ตอะไรวะเนี่ย <laughs> โคตรหล่อเลย โน้ตที่แม่งร้องไง <laughs> ยาวไปยาวไป เริ่มเบลอกูเกือบตาย Oh no ตอนหลังแม่งเริ่มมันไหวแต่ว่าผมเริ่มเบลอไปเอง อยู่ๆแม่งก็แบบฉุดตอนแรกนึกว่าจะซาแล้วยังฉุดขึ้นไปอีก ไหวแต่ผมแค่เมื่อกี้คือแบบเผลอเบลอ คือกำลังมาดีๆนะถ้าเกิดว่าหลุดไปปุ๊บคือกลับมาไม่ทันเลย <laughs> เริ่มเบลอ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 โหเพลงนี้คือเบลอทีคือหลุดไหลยาวอ่ะ <laughs> คือถ้าไม่เบลอยังอยู่ก็ไปได้เรื่อยๆผมนะแต่พอเบลอปุ๊บคือไหลยาวแบบโอ้ <laughs> สมองผมนี่หายไปเลยเฮ้ มันได้นะเว้ยเว้ยเด้ยเซ็งตอนที่มันชอบเบลอแล้วก็หลุดยาวกลับตัวไม่ได้เลย โอ้ยชอบพลาดตรงกดซ้ายผมกดไม่ค่อยจะโดนไม่รู้เป็นไร นะ นิ้วกลางจะเป็นไรเนี่ยกดไม่ค่อยจะโดนเลย เอ้ยผมสับสนก็ซ้ายลงซ้ายลงชอบกดลงตอนแม่งซ้ายกดซ้ายตอนแม่งลง นิ้วเป็นไรนะมือซ้ายวันนี้มึงไหวไหมเนี่ย ตบแม่ง <laughs> สับสนตอนมันซ้ายนะผมกดลงใช่ เป็นไรของมัน <laughs> ตอนแรกก็มาดีสักพักเริ่มเบลอ normal ได้เพลงนี้ normal ได้ come on จังหวะที่มันซ้ายลงซ้ายลงพร้อมกันผมกดไม่ค่อยจะทันเท่าไหร่ มันก็ขยันซ้ายลงเหลือเกินจุดอ่อนผมคือซ้ายลงจริงๆอ่ะ ถ้าเพลงไหนมีตัวโน้ตซ้ายลงคือจุดอ่อนผมมากเลยอ่ะกดไม่ค่อยจะได้แบบว่ากดซ้ายปุ๊บเหมือนมันไม่มีแรงจะกด ลงต่อ นิ้วเป็นหานอะไรเนี่ย จุดอ่อนผมคือเพลงไหนที่มีซ้ายลงซ้ายลงลงลงจะเบลอมาก แต่ด้านขวาเนี่ยมือถนัดไงก็มือขวาถนัดมือขวาถูกแล้วแต่มือซ้ายเป็นจุดอ่อนผมด้วย มา เนี่ยลงไปซ้ายโอ้ยชีวิต ทำไมฟ้าตอนแรกมันก็กดได้นะ โอเค เนี่ยไม่เริ่มสับสนทำไมมึงต้องสับสนวะ ลงก็ลงลงก็นิ้วชี้ซ้ายก็นิ้วกลาง เป็นห่านอะไรอ้ายผมเบลอ Come on ตอนแรกมาโคตรตอนเล่นครั้งแรกมึงก็ดีแล้วทำไมตอนนี้มึงแย่ลงเรื่อยๆ แย่ละ เนี่ยซ้ายลงยังไงก็ไม่ได้จริงทำไมวะตอนแรกก็ได้นะ เอ้ยเลือดตัวก็จะหมดอยู่แล้ว No ทำไม ตอนแรกก็เล่นไปได้ไกลตอนนี้เล่นไม่ได้เลยเกิดอะไรขึ้น เพลงนี้ไม่มีคำสาปผมนะตอนแรกเปิดมาโคตรดีเกือบผ่านเลยมั้งเนี่ย เล่นอีกทีไปไม่ได้แล้วเล่นครั้งที่สองปุ๊บไปไม่ได้อีกเลย อย่างงี้ก็ได้เหรอวะ มันแปลกมากเหมือนผมโดนคำสาปอะไรเข้า What the fuck มันมาน้อยไงด้านขวาไม่มาอย่างรัวด้านซ้ายมันมาน้อยผมเลยเกิดอาการมือลั่นบ่อยๆมาก โอเคใจเย็นใจเย็น ต้องใจเย็นๆผมโดนความเร็วกดดันแน่เลย กดแบบใจเย็นค่อยๆดูว่ามันมาแล้วค่อยกดไม่ต้องรีบโอเค โอ้ย เลือดกูไม่ได้ขึ้นเลย come on เลือดขึ้นบ้างก็ดีนะ <laughs> ไม่ขึ้นเลยเหรอเลือด เต็งมาก เป็นอะไรวะมือซ้ายวันนี้ ไม่ได้ซ้อมไงปกติทุกวันซ้อมแต่มือขวาซ้อมอะไรซ้อมเล่นเกมนี้ <laughs> เราต้องฝึกใช้มือซ้ายใช่ไหม อย่านะมึง <laughs> เนี่ยอย่าลั่นไปเองที่ผมพลาดเพราะผมลั่นไปเอง come on โอเคเริ่มกลับมาแล้วดีมากมือซ้าย Let's go มือซ้ายมานี่ Let's go ยินดีต้อนรับกลับเพื่อน โอเค แม่งกลับมาแล้ว โอ้ no no เดี๋ยวกูยังไม่พร้อมไอเวเล่นที่เผลอ Let's go เพื่อน กลับมาแล้วก็อยู่ให้ตลอดนะเว้ย เมื่อกี้คือมาแบบโหทุกตัวตกใจหมด โอเค อย่าประมาทหลังจากจุดวากนี้ไปแม่งก็จะรัวอีก แฟนหนุ่มวากเบส นางเอกหลงรักสิเมอร์ เลือดเต็ม มา โอ้เนี่ยยาวตรงนี้แหละที่ผมเบลอครั้งนู้นรู้สึก ปาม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 า มาเมีย โอ้อย่าเบลออย่าเบลอ โอ้ let's go โอ้ยเวนอย่าเบลอดิ come on มาดีแล้วจะเบลอทำไม โอ้ขอเลือดคืนหน่อย โอ้ยเกือบตายเย้ โอ้ รู้สึกว่าผมเกือบไปมากครับผมเนี่ย รอดมาได้แบบเฉียวเฉียด แกนี่ไม่คลาวแกไม่ได้ฆ่าคลาวอ๋อแกไม่ได้ฆ่าตัวตลกแล้วกูฆ่าใครอ่ะ ตัวตลกจะฆ่าแก อย่ากูไม่ได้ฆ่านะกูแค่ร้องเพลงแกเองกูไปฆ่าตอนไหนวะ Final Fantasy To be continue จะมีภาคต่อด้วยแหละ Tricky 2อะไรอย่างงี้ <laughs> ร้องเลยผมนะ กูก็ไม่ได้ฆ่านะกูก็แค่ร้องเพลงของตูเปล่าวะ <laughs> โอเคผมนะนั่นก็คือเอ๊ะ ทำไมคะแนน hard ของไอ้ที่มันเคยมีอยู่แล้วมันน้อยกว่า normal โดยเยอะเลยปะโกงมาใช่ไหมเนี่ยผ่านได้ยังไงคะแนนแค่นี้ ไม่คะแนนเต็มมั้งอาจจะเพราะว่ามีคนเคยทำคะแนนได้แค่นี้ แต่ไม่ผ่านแน่เลยผมผ่านได้ประมาณนี้โอเค โอเคผมนะก็พิชิต Tricky แบบ normal ไปได้ครับผมนะ เดี๋ยวผมขอไปลองเพลงที่2แบบ hard ดูว่าผมจะไหวไหมขอลองเล่นรอบหนึ่ง ถ้าดูสภาพแล้วไม่ไหวก็เพ่นกันเลย Free play free play free play นั่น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 ฝ่ายเด่นใน Madness แบบ hard ครับผมนะ ผมจะดูว่าประมาณไหน ดูน่าจะมาถึงก็ตายแล้วก็เลิกเล่นนะหมด <laughs> มา มันเป็นประมาณไหน ลองดูรอบหนึ่งว่ามันต้องรัวตอนแรกก็รัวอยู่นะ normal มาดูจะรัวไหม โอเคเลย <laughs> นะครับผมก็ขอบคุณที่ได้ตามชมในวันนี้ผมนะขอบคุณทุกคนที่มาร่วมชมกันใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจผมในผลงานผมนะถ้าเกิดใครเล่น mod อะไรอีกก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะผมนะอยากให้ผมเล่น mod อะไรก็ทิ้งกับคอมเมนต์ด้านล่างได้ก็แล้วกันนะผมนะแบบโอ้พอเถอะนะถ้าขนาดนี้คือ hard กับ normal ความยากมันต่างกันราวฟ้ากับเหวเลย <laughs> normal นี่ผมไหว hard นี่ไม่ได้เรื่องเลยโอเคสำหรับนี้ก็ขอ goodbye หมอน good night พิว